เนี่ยมันต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยนะฉบับชั่วคราวเนี่ยให้ไอ้ตัวรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยจะต้องผ่านประชามติ
ครับ ครับ
นะครับ ก็ผมแต่ผมคิดว่า ก็แล้วแต่นะถ้าจะเอาเร็วก็ ก็ไม่ต้องมีประชามติ
อืม
รีบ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 เลือกตั้ง
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าจะเอาประชามติก็ช้าไปอีกสามเดือนนะ
ต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้น
อีกสองสามเดือนใช้เวลาเพิ่มขึ้นแต่ พูดสำหรับคนที่คิดถึงการเลือกตั้งพูดให้ก็คือว่า
ฮะ
มีแน่นะครับ
ครับ
แล้วก็ จะ มีให้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับ
อาจารย์ผมขอลงลึกไปในเบื้องหลังนี้ถึงจริงๆเหตุการณ์ก็ผ่านไปแล้วล่ะเรื่องการตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างก็มาจาก สี่ห้า ส่วนนะครับแล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยก็มีคนเขาเขาเขาติดตามการร่างเหมือนกันแต่บางคนเขาตั้งแง่เลยว่ากรรมาธิการยกร่างไม่เหมือนชุดที่สสรชุดบางชุดเก่าๆที่มีการเลือกตั้งมีการผ่านเข้ามาแล้วมาร่างอย่างเงี้ยคนที่อยู่เขาเรียกว่าฝั่งประชาธิปไตยก็ได้ฝั่งเสื้อแดงหรือฝั่งไหนก็ได้เนี่ยเขาจะยอมรับได้ไหมอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยซิว่าเรามาทำเนี่ย มันน่าจะเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะหรือยังไง
อืมคือ รัฐธรรมนูญของไทยเราส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ร่างโดย เหมือนปี สี่สิบ นะ ส่วนใหญ่ก็ร่างโดยคณะ
ฮะ
ปฏิวัติหรือคณะยึดอำนาจนะครับ
ครับ
อย่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกเนี่ยสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยก็
ครับ
ก็ร่างโดยคณะราษฎร
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะ ก็ยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์ถูกไหมครับ
ครับ
เปลี่ยนให้มาเป็นระบอบรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ ก็มีรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นี่แหละซึ่งมันพิเศษนะครับ
ครับ
ก็เราก็ อยากที่จะเห็นเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าในความจำเป็น ความเป็นจริงมันก็ทำได้แค่นี้นะครับ ก็ ให้กำลังใจสำหรับคนที่อยากที่จะเห็นการเลือกตั้งจะเห็นการร่างรัฐธรรมนูญแบบเป็นประชาธิปไตยก็ก็ก็แก้ไขรัฐธรรมนูญเอาก็แล้วกัน
ครับ
นะครับ
อืม
ตามที่รัฐธรรมนูญบอกนะว่าจะแก้ไขยังไงก็
ฮะ ครับ
แก้กันไปนะครับ
ครับ ผมไปเปิดดูในรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่ใช้อยู่เนี่ยในมาตราประมาณสามสิบห้าก็บอกว่าต้องร่างรัฐธรรมนูญต้องมีแนวทางอยู่ประมาณสักสิบข้อใช่ไหมฮะต้องทำอย่างนั้นแล้วในข้อเก้าก็บอกว่า ห้ามแก้ไขเกินกว่าเกินกว่าที่รัฐธรรมนูญนี้กำหนดไว้หัวใจหลักรัฐธรรมนูญ
ใช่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 
แก้ไขไม่ได้แล้วแล้วอย่างนี้พอพอเสร็จปุ๊บมีสภามีเลือกตั้งปุ๊บ สภาชุดใหม่เขาจะไปแก้ยังไงสมมติ
มันนี่มันจะอยู่กับมันจะอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับ
โดยโดยหลักการ
ฉบับที่กำลังจะออกเนี่ย
ฮะ
มันจะหลุดจากรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวแล้ว
อ๋อจะหลุดไปแล้ว
ครับ
คือแกสามารถแก้ไขยังไงก็ได้ตามที่เขาเห็นด้วย
ตามที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี่จะเขียนเอาไว้ว่ายังไง
เขียนไว้แล้วรัฐธรรมนูญฉบับฉบับที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจารย์เขาข้อห้ามเรื่องของเรื่องรัฐเดียวกับเรื่องรูปแบบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยของฉบับปัจจุบันที่อาจารย์กำลังร่างเนี่ยจะมีการกำหนดนอกเหนือกว่านี้ไหมหรือว่าเข้าเข้านั้นก็พอละ
ก็หลักๆมันก็คงแค่นั้นนะครับ
ครับ
มัน เราจะไปกำหนดอะไรไว้ล่วงหน้ามากเกินไปนะ
อืม
แต่ที่นี่เป็นรัฐเดี่ยวเนี่ยนะครับเราก็ตีความในความหมายที่ จะให้บทบาทกับท้องถิ่น
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ ตีความเอามาใช้ในความหมายที่ว่าเราอาจจะตั้งเราไม่ใช่อาจจะตั้งเราเขียนเอาไว้ว่าเราจะปฏิรูป ประเทศให้มี องค์กรพัฒนาภาค นะครับซึ่งภาคนี้ก็ประกอบด้วยกลุ่มจังหวัด นะครับ
ผมขอย้อนกลับมาถึงเรื่องความปรองดองนิดหนึ่งก็รัฐธรรมนูญชุดนี้ก็คงจะกำหนดให้มีคณะกรรมการอิสระเพื่อความปรองดองและสมานฉันท์ขึ้นมาแต่มันก็มีคนตั้งคำถามว่าที่ผ่านมามันก็มีแล้วนี่เช่นคณะกรรมการคอป ของดรคณิต ณ นคร ทำเสร็จแล้วสองปีมีข้อเสนอปุ๊บไม่มีใครเอาไปปฏิบัติแล้วก็สภาชุดที่แล้วก็มีคณะกรรมาธิการ ปรองดองเหมือนกันแล้วก็เสนอออกกฎหมายซึ่งก็โดนล้มไปละสภาชุดที่แล้วไอ้ชุดนี้ก็จะตั้งอีกศึกษากันอีกเหรอครับอาจารย์
คือ คือศึกษาคงไม่ศึกษาอะไรมากแล้วแหละเพราะว่ามันศึกษามาเยอะแล้ว
อ่าใช่
ใช่ไหมครับแต่ว่าความปรองดองหรือว่าการที่จะทำให้มันสมานฉันท์นี่นะครับ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านๆมาเนี่ยมันเป็นการปรองดองโดยรัฐบาลถูกไหมครับ รัฐบาลเป็นเป็นเป็นหัวเรือใหญ่
ครับ
นะครับตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลก็อยากจะปรองดองถูกไหมครับตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลก็อยากจะปรองดองถูกไหมครับแต่ว่าพอคุณอภิสิทธิ์ไปเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
หรือว่าตอนที่ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ค่อยอยากจะปรองดองถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับ ว่าตอนที่ตอนนี้มันมีเงื่อนไขซึ่งเราก็ไม่ได้อยากจะเห็นมันเกิดแต่ว่ามันเกิดมาแล้วคือมีฝ่ายที่สามเนี่ยนะถ้าเราเรียกว่าสองฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายที่หนึ่งฝ่ายที่สองเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้เป็นฝ่ายที่สามซึ่งเราก็ไม่ไปค้ำประกันให้หรอกว่าจะต้อง เอ่อ ไม่มีความเป็นฝักฝ่ายอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะแต่ว่าก็โดยทั่วๆไปก็พอจะพูดได้ว่าไม่ไม่เป็นฝ่ายที่หนึ่งไม่เป็นฝ่ายที่สองนะครับ
ครับ
แล้วมาคิดเรื่อง ปรองดองสมานฉันท์ให้ แล้วก็มาคิดเรื่องรัฐธรรมนูญให้นะครับ หัวใจของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือต้องการให้เกิดการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน
อืม
นะครับเป็น เป็นอะไรเป็นความปรองดอง ที่ อยู่เรื่องนอกเหนือจากเรื่องปรองดองที่เขียนเอาไว้นะครับไอ้ที่เขียนเอาไว้เนี่ยมันเป็นการปรองดองตามแบบที่มันจำเป็นจะต้องเขียนปรองดองเอาไว้แต่ว่ารัฐธรรมนูญนี้ก็จะพยายามออกแบบยังไงให้มันเกิด ให้เกิดอะไรให้เกิด ไปช่วยกันทำงาน
ครับ
นะครับ
น่าจะเป็นประมาณนั้น
อืมมันจะไม่เป็นรัฐธรรมนูญแบบที่ไปผลักฝ่ายหนึ่งให้ไปเป็นฝ่ายแพ้
ครับ
แล้วก็อีกฝักอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายชนะ
อืม
ไอ้อย่างนี้มันก็ผมว่ามันยังยากนะ
ครับ
แล้วเพราะว่ามันก็ เป็นกำลังที่เป็นจริงทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับ กำลังมันก็ เอาเราไม่ต้องพูดว่าฝ่ายไหน เหนือกว่ากันนะเอาเป็นว่าทัดเทียมกัน
ครับ ครับ
ถูกไหมครับฉะนั้นมันก็ ไม่ปรองดองแล้วมันก็ไม่รู้จะทำทางไหนอ่ะ
อืม
ถูกไหมครับก็ต้องฝากกับพวกเราทุกๆคนว่าถึงเวลาเหมือนกันที่ต้องเปลี่ยน
ครับ
อาจจะต้องลองเปลี่ยนกระบวนทัศน์ดูไอ้ที่จะไปบอกว่าจะเอาชนะ <laughs> อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับผมว่าอันนี้ผมพูดให้กับทั้งสองฝ่ายมันยากนะครับ
ครับ
มันยากเพราะฉะนั้นเมื่อมันยากก็ต้องคิดหาวิธีใหม่ <laughs> ผมคิดว่าก็น่าจะต้องมาร่วมมือกัน
ครับ จัน
ถูกไหมครับแต่ว่ามันจะไม่ใช่ร่วมแบบหวานจ๋อยนะ
ฮะ
ถูกไหมครับแต่ว่ามันจะต้องมีกลไกอะไรที่ไป
คงไม่ได้
ทำให้มันเกิดขึ้นมาได้แล้วก็กรรมการเสริมสร้างความปรองดองเนี่ยก็จะช่วยทำให้มันหวานจ๋อยยิ่งขึ้นเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเปลี่ยนทางกระบวนทัศน์ด้วยมันถึงจะสามารถที่จะปรองดองกันได้ถูกไหมครับแต่ว่าในตอนต้นเนี่ยยังไงยังไงก็ต้อง
อืม
ให้อยู่ด้วยกันก่อนนะ
ครับ
นะครับแทนที่จะไป ผลักดันให้เป็นสองฝ่ายอีกแล้วแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นแบบเดิมอีก
อาจารย์ครับรายการตอนนี้เราผมตั้งชื่อว่าความยุติธรรมกับความปรองดองแล้วก็แขกที่ร่วมรายการสองเบรกแรกเนี่ยก็คุยเรื่องความยุติธรรมเขาก็บอกว่าน่าจะมีความยุติธรรมก่อนหรือน่าจะมีความยุติธรรมด้วยถึงจะปรองดอง
อืม
อาจารย์คิดว่ามันสัมพันธ์กันไหมฮะ
<laughs> มันไปคิดแบบนั้นมันก็คิดได้แต่ว่าคิดแบบนั้นแล้วมันก็มันก็หาทางทำอะไรต่อไม่ได้
ครับ
นะครับผมก็ ยอมรับนะครับว่าความยุติธรรมสำคัญแต่ว่าก็ไม่ถึงกับ ที่ว่าจะต้องให้มันยุติธรรมก่อนแล้วถึงจะมาปรองดอง
อืม
<laughs> ผมก็คิดเอาแบบคนทำงานนะครับก็คือเอาก็ต้องทำไปแต่ว่าเรื่องความยุติธรรมก็ต้องพยายามทำให้มันยุติธรรม มากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องดูแลทุกๆฝ่ายให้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 เท่าๆกันมากขึ้นนะครับ ก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าความยุติธรรมไม่สำคัญแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าต้องให้มันยุติธรรมก่อนแล้วถึงจะมาปรองดองนะฮะ ที่หัวใจที่สุดที่ผมคิดปรองดองสำคัญกว่าทุกเรื่องสำคัญกว่าเรื่องปฏิรูปสำคัญกว่าเรื่องยุติธรรมด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ ไอ้ปรองดองที่ผมว่าไว้ก็คือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบที่พอทำงานด้วยกันได้
อืม
ไปก่อนนะครับและจากนั้นทุกๆอย่างมันก็จะ
ครับ
คลี่คลาย
ครับ
มันมันมัน มันไม่ยากมักไม่ยากนักหรอกนะครับแต่ถ้ามาเริ่มต้นที่ว่าเอา
ครับ
concept มาเถียงกันก่อนเนี่ยมันยาก <laughs> มันยาก
ต้องคุยกันก่อน
อืมแต่ว่าการคุยกันมันดีเสมอนะครับผมก็คิดว่าการคุยกันมันดีเสมอแล้วก็
ครับ
วัฒนธรรมคนไทยเนี่ยนะครับเป็นวัฒนธรรมที่รอมชอมอยู่แล้ว ขอแต่ว่าให้เกียรติกันเนอะนะครับผมก็ไปคุยกับหลายๆฝ่ายหลายๆพรรคเนี่ยนะครับผมก็คิดว่า ทุกพรรคทุกฝ่ายก็เหนื่อย แล้วก็หน่าย แล้วก็เห็นแก่ ชาติบ้านเมืองทั้งนั้นนะครับก็อยากจะหาทางออกกันทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ทหารเองทหารเองก็ไม่อยากที่จะอยู่ครองอำนาจนานหรอก นะครับก็ถูกกดดัน
ครับ
นะครับ ก็ ผมคิดว่าถ้าเราปรองดองกันได้ทหารก็ คง ไม่อยากที่จะ ครองอำนาจนะครับไม่อยากที่จะทำรัฐประหารอะไรหรอกนะครับ อันนี้ก็ต้อง ช่วยกันคนละมือคนละไม้แล้วแล้วก็บางทีอาจจะต้องถ้าฝ่ายไหนที่ มีสำนึกนะครับก็พยายามให้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เรียกร้องทุกฝ่ายนะฮะมันต้องให้แล้วมันถึงจะได้นะ
ครับ
ถ้าจะเอาถ้าจะได้หมด <laughs> มันคนอื่นก็ไม่อยากให้เราเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็มีความมั่นใจว่านักการเมืองไทยของเรา ก็ เขามีประสบการณ์เยอะนะครับ
ครับ
ขอแต่ให้เราวาง ระบอบให้เขาพอสมควรว่าเขาจะเดินต่อไปได้ผมเชื่อว่าเขาทำได้
ครับมาผมขอมาข้อท้ายๆเลยแล้วกันนะครับก็ปรองดองก็ควรจะมานั่งคุยกันหลายฝ่ายกรรมการอาจจะเชิญหลายฝ่ายมานั่งคุยกันแต่มีอยู่ฝ่ายหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันกองทัพเนี่ยควรจะมานั่งคุยด้วยไหมแล้วควรจะยอมรับการรัฐประหาร ที่ทำมาด้วยไหมว่ามันผิดพลาดหรือมันอะไรไปถ้ากองทัพไม่คุยนี่มันจะสำเร็จไหมอาจารย์
กองทัพก็ควรจะเข้ามาคุยด้วยนะครับมาคุยในฐานะ คนที่เป็นตัวกลางนะครับก็ได้นะครับ แน่นอนในการ ยึดอำนาจไปเนี่ยมันก็ฝ่ายที่ถูกยึดเขาก็ อาจจะรู้สึกเป็นลบ ต่อฝ่ายที่ยึดไปใช่ไหมฮะ
เป็นไปได้ครับ
แต่ว่าผมว่าก็ ใจกว้างกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าให้ทหารมีบทบาทเป็นตัวกลางนะครับ แล้วก็ ช่วยกำกับการออกแบบการวางระบอบรวมทั้งการสร้างเรื่องความปรองดองขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ ก็หวังว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยจะผ่านความเห็นชอบของสปชนะครับ แล้วก็ การคุยกันเนี่ยการเจรจาการคุยกันเนี่ยเราไม่อยากเรียกเจรจาก็ได้นะเรียกว่ามา
นั่งพูดคุยกันหารือกันครับ
นั่งพูดคุยกันเนี่ย ผมว่า เป็นไปได้แล้วก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับผมก็อยากจะวิงวอนว่าให้ เข้ามา ช่วยกันเป็นเจ้าของนะ อาจจะไม่ ไม่อยากเป็นเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่ว่านะแต่ว่าอย่างน้อยสุดก็ช่วยกันเป็นเจ้าของผมก็พยายามนะที่จะ ช่วยกับกรรมาธิการที่เหลือออกแบบให้มัน ได้อะไรจากรัฐธรรมนูญกันให้มากฝ่ายที่สุดนะครับไม่อยากให้เป็นรัฐธรรมนูญของฝ่ายเดียวฝ่ายใดมันก็ไม่ยั่งยืนนะ
ครับ ครับ
ก็ ตอนนี้ก็คงทำได้อย่างเดียวก็วิงวอนนะวิงวอนขอร้อง
ครับอาจารย์
อย่างอื่นก็
คง
ทำไม่ได้เต็มที่นะครับ
ครับ ผมขอข้อสุดท้ายอาจารย์คิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่จะร่างนี้สมมติเป็นฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะใช้ได้กี่ปีครับ
ก็ เดี๋ยวก็ต้องอ่านต้องปรับต้องแก้กันให้ดีสักหน่อยหนึ่งนะครับให้ซุ้มเสียงอะไรมันสมดุลที่สุดนะครับแล้วก็ ให้มีความเป็นธรรมมากที่สุดนะครับ แล้วก็นำไปสู่ความปรองดองนะครับ และถ้าจะมีการปฏิรูปก็ต้องร่วมกันปฏิรูปนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับถ้ามันทำได้ตามเนี่ย มันน่าจะอยู่ได้นาน
ไม่ถูกฉีกอีก
ไม่ถูกฉีกอีก
เร็วๆนี้ ครับ
แล้วว่าการฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันก็ฉีกยากขึ้นไปทุกทีทุกทีนะผมจะบอกว่ามันยากยังไงรู้ไหมครับ
ยังไงครับ
<laughs> ผมที่ผมเพิ่งจะเคยไปร่างรัฐธรรมนูญกับเขาเป็นครั้งแรกเนี่ยมันก็ต้องตั้งต้นจากรัฐธรรมนูญเก่าทุกที เพราะฉะนั้นมันก็คล้ายๆกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับเราไม่ได้เริ่มจากความว่างเปล่าทั้งหมด ก็ยังเป็นรัฐธรรมนูญ สี่สิบ รัฐธรรมนูญ ห้าสิบ เป็นตัวตั้งเสมอนะครับ และในกรรมาธิการเนี่ยรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เราก็ เราก็อะไรเราก็ให้เกียรติ สูงครับให้ราคาให้น้ำหนักสูงนะครับ ก็รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เราก็ใช้อยู่ จะเริ่มต้นทำอะไรเราก็ไปอิงรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาทางนั้น อิงจนกระทั่งถึงรัฐธรรมนูญปี เจ็ดสิบห้า ก็ยังมี ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
อืม
มันพูดไปเหมือนกับว่ามันฉีกง่ายมันไม่ง่ายเท่าไหร่นะเพราะว่าของเดิมมันก็ ฝังอยู่ในใจของคนแล้วนะครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ ก็ที่จบไปแล้วก็เป็นความคิดเห็นแล้วก็เป็นมุมมองของดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ธรรมทัศน์นะครับในเรื่องของการสร้างความปรองดองซึ่งก็จะมีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อความปรองดองและสมานฉันท์ขึ้นมาในรัฐธรรมนูญฉบับที่กำลังร่างขึ้นมานี้รวมถึงคำสัญญาว่าปีหน้าน่าจะเห็นการเลือกตั้งอย่างแน่นอนส่วนรัฐธรรมนูญฉบับที่จะร่างเสร็จเนี่ยจะใช้ได้นานเท่าไหร่ก็คงได้แต่ตั้งความหวังว่าจะให้มันนานที่สุดถ้ามีความรอมชอมปรองดองกัน นะครับวันนี้เวลาของรายการฟังความรอบด้านจบลงแล้วครับคุณผู้ชม กับผมบุรพา รุ่งงามแล้วก็ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ